สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายสูเฮฮาผ้าเลาะเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้คุณยายสูสิพามาเก็บเห็ดนะค่ะพี่น้องคุณยายสูมาเก็บเห็ดค่ะ
เนี่ยเฮ็ดหยังเนี่ย
รอบ จักปีละบ่ยี่สิบปีละบ่เคยมาเก็บเห็ดจักเที่ย
ยายเฮ็ดหยังอยู่
มื้อนี้ก็เลยสิมาเก็บเห็ดจ้า
ยายเฮ็ดหยังอยู่ เนี่ย พยายามเฮ็ดเรียน
ไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันจ้าว่าสิได้เห็ดทั้งบ่ได้เห็ดค่ะ ไปเบิ่งน้ำกันจ้า
อย่าพาเว้ามันเฮ็ด
เบิ่งพี่น้องตาแล้วเก็บเห็ด เห็ดข้าวแป้งจ้าเห็ดข้าวแป้ง นี่พี่น้องเห็ดข้าวแป้งนี่นี่เห็นแล้วดอกหนึงนี่ นี่ นี่ได้แล้วดอกหนึง เห็ดข้าวแป้ง พี่จ้าจ้าพี่โอ้ยพี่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 
โอ้หลายคักว่ะ
นี่เก็บเอาเนี่ยพี่คอยสิท้าย นี่จะเข้ากัน
เฮ็ดกับแป้งกิน
มันจะถิ่มแห้งแล้วเด้อนี่ นี่พี่น้องเห็ดข้าวแป้ง นี่พออีกแล้วนี่ เนี่ย เบิ่งเอาตาเบิ่งกันนะ ได้บ่
ก็ได้ไปเรื่อยจังซี่ล่ะ
นี่พอแล้วเห็ดกอแดง
เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดอีหยัง
เห็ดกอแดงพี่น้องออกงามงามงาม
เฮ็ดใส เฮ็ดละมาก็เนาะ
เห็ดอะไรเห็ดน้ำหมากเห็ดกอแดง โอ้ยมาหกใช่ปะ หกใช่บาทนี่ พี่น้องเอ้ย เอ้ย พี่น้องเอ้ยสิได้กินบ่เนาะบัดนี้เนาะ ได้จักปนก็ยังดี
มองเข้าไปเนี่ย นี่คนมาหาบ่เลยมัน ตอนออกสิเห็น
นั่นเด้เฮ้ยนั่นนั่นนั่นนี่นี่พี่น้องนี่บุกไปเอานั่นนี่นี่ดอกนึงนี่ นั่น เออนั่นละ พี่น้องบุกป้าเพกหาเห็ดแล้วมาเด้อมาเด้อมาหาเห็ดน้ำกันเด้อ พอได้ไปป่น บ่ได้กินแกงดอก กินได้บ่นี่พี่น้องเห็ดมื้อนี้กินได้บ่ คือหลายแท้อันเห็ดกินบ่ได้มันคือเกิดหลายแท้ อยู่กับธรรมชาติพี่น้องโอ้ยเบิ่งพุ่น ต้นไม้ต้นไหล ปลาเผ็กปลา จิกปลาหั่ง ในโคกใหญ่จังไดสิออกไปได้เนาะบัดนี้เนาะ ไม่ใหญ่คักแท้เนาะบาดนี้ จักพ่อใหญ่เราไปทางใดบัดนี้ก้มหน้างบงบเก็บแตะเห็ดหลายก็ได้ ต้องพี่น้องโคก โคกใหญ่ใหญ่ จังไดย้ายสิออกไปได้มึง พ่อใหญ่แล้วก็อยู่ทางใดบูหาบ่เห็น เอ้ย คนก็หลายก็เห็ด คนหลายก็เห็ดนะพี่น้องนี่ เข้าป่าหาเห็ดเพิ่นว่า นี่ล่ะเข้าป่าหาเห็ดล่ะพี่น้องนี่เอ้า เหี้ยแตกเหี้ยแตนล่ะพี่น้องเอ้ย มันเอ้า โอ้ยคนกับสาวทีสาวทางขึ้นมาคักเนาะ ยายบ่ได้มาจ้าเทีย ยายบ่ได้บ่ได้มาโขกมาปลาเทียมื้อนี้ตัดสินใจอยากมา ตัดสินใจอยากมาก็เลยชวนตามาไปไปเก็บเห็ดต่อสนุก เอ้ย ก็เลยมาเก็บ เห็ดก็บ่มีบ่ค่อยมีแต่คนมันหลายโพดได้ปนหนึ่งก็ยังดี คนหลายแห้ง อ่ะพี่น้องแค่นี้ก็เด้อ สุดอ้างว้างหัวใจอ้าง โอ้ยพ่ออีกแล้วพี่น้อง ค่อยพ่ออีกแล้ว สามดอก นอนไปเถอะ โอ้ยพี่น้องเฮียแตกเฮียแตน เฮียแตกเฮียแตน คนเยอะกว่าเห็ด คนหาไปขายมั้งเจ้าของหาเห็ดมาเป็นบ่ได้กินหรอกพี่น้อง ได้แค่ป่น หาเห็ดมาเป็นก็ได้แค่ป่น เพิ่นได้เห็ดไข่เห็ดละโงกเจ้าของได้เห็ดข้าวแป้ง ได้เห็ดข้าวแป้งไปป่นแล้วนะ ได้ป่นหนึ่งก็ยังดีเด้อพี่น้องเอ้ย บ่หวังเอาหลายดอกเอาป่น เพราะว่ามามาแกงเห็ดมาป่นเห็ด มันใบหยังนอใบมีบ่นอพี่น้องนี่ใบมีสิเอาไปสาหัววะ ยายสิเอาไปสาหัวใบมีผมมอนมอนเด้ สาหัวผมมอนเป็นตะนายเด้ใบมีนี่ พ่อใหญ่แล้วไปทางไหนนอพ่อใหญ่นี่นอ อ๋อเป็นมักสาวที สาวที ขึ้นเบิดบ่มีโขกมีปลาดอกพี่น้อง สาวที มีโขกมีปลา เอ้ย เหี้ยแตกเหี้ยแตนพี่น้องเอ้ย โอ้ยเห็ดไข่มันออกที่หม่องใดวะ โอ้โหมองเห็ดไข่ออกแต่มันออกอยู่หม่องใดพี่น้องเอ้ย ต้นไม้มีต้นงามๆอีก เจ็ดแปดปีข้างหน้า ลูกหลาน ย่างคักเลยต้นไม้พี่น้อง เอ้ยเพิ่นมีที่อยู่แท่งข้างนี้เพิ่น สบายเลยว่ะ ต้นไม้ต้นหลายๆ เห็ดยักษ์พี่น้องเห็ดยักษ์ อุ้ย ดอกไงคักแท้มันเห็ดอีหยังเนาะพี่น้องเนาะกินบ่ได้ดอก บ่เคยเห็น เบิ่งพุ่นน่ะ เอ้ย เห็ดยักษ์เยอะแยะเลยผุนพี่น้อง หลายคักอันเห็ดกินบ่ได้นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆมาเลอมาล่าแต่มันกินไม่ได้เลย สระน้ำในกลางป่าพี่น้องโอ้ยหมองเลี้ยงงัว น้ำก็มีให้กินหุ่น พี่น้องมักซาน มักซาน กินได้อยู่เด้นี่พี่น้องนี่ สมัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นพากินกินได้อยู่แต่สมัยสมัยนี้บ่กินบ่ บ่นี่นี่มักซานมักซานผลไม้โคกผลไม้ป่าเกิดขึ้นตามธรรมชาติจ้ะพี่น้อง มันบ่ทันสุกมันหล่น ได้แกงหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าสิว่าแกงน่ะสิไปป่นบ่อยากกินแกง ได้แกงหนึ่งจ้าได้แกงหนึ่ง